วัดบ่สักเรียกว่าให้คิดฮอดผู้บ่าว
ให้คือฮอดผู้ใดผู้บ่าวผู้ใดมี
<laughs> โอ้ยเนาะ
บ่ให้คือฮอดเขานะ
อย่าว่าจะมาให้คิดฮอดเขาสิดอก
บ่บ่บ่ของตายแล้วคือเอิ้นว่า
อืม
คันมาแม่นของเฮาอยากบ่อยากมันก็แม่นคือเก่าเพิ่นว่าเด้
อืม
นี่เด้ คำมา
ว่าจั่งซั้น
อืม
มาเอ้ยจิตนี่คำเว้าแล้วกับพญาลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เว้าไปเถอะแล้วให้กำลังใจตัวเองเนาะ
อืม
อืม
พยบั่นทอนตัวเอง
โดย
คนอื่นบั่นทอนก็พอแล้วตัวเองบ่ต้องบั่นทอนตัวเอง
อ่า
ให้กำลังใจตัวเองตลอด
ว่า บ่มีคนให้กำลังใจได้ช่วงนี้เนาะ
แม่นแล้ว
ผู้ให้กำลังใจก็กลับบ้านนะพี่น้องเอ้ยอันก่อนผู้ใหญ่เพิ่นสิกลับเพิ่นให้เงิน สามพัน บาทเป็นได้ความรู้สึกตอนนะ
โอ้ก็ดีใจแล้วว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้เนาะ
อืม ว่าเอา
ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ใด
ว่า
อืม
ก็บ่ได้คิดถึงจุดนั้นใดคิดว่า
โดยโอเคไปพี่น้องเนาะเปิดภาพมามื้อนี้กะ เข้ามาโอบมาลมมาหาทางเอื้อยจิตเพิ่นอีกก้อนว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะ โดยมื้อนี้กะสไลด์กะสิมาคุยอ่า เป็นจังไรว่าซั่นเนาะหลังจากอ่า มื้อน่ะว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เป็นโตของเอื้อยจิตอยู่บ่หั่นนะเนาะทุกคนเนาะกะสิเข้าไปโอบไปลมไปคุยไปถามความรู้สึกของเพิ่นก่อนว่าซั่นเนาะทุกคนเลย โดยเอาก่อนจะเข้าไปก็ทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุกุสุคนสุหมองสุวรรณเนาะ โดยจะเป็นทางภายในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไลด์บ้านเฮาคือเก่าเด้อเนาะ โดย เอาจังใดก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะเข้าไปพูดไปคุยก่อนบ่ฮู้ว่าตอนนี้เอื้อยจิตอยู่ กับไผว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มากันสองคนกับสาวนวลมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเอา ไปติดตามรับชมอยู่ข้างในพุ่นแหละทุกคนเนาะ โดย เบิ่งเรากินคือสิแซ่บนะทุกคนเลยอ่าแซ่บอยู่บ่กินผู้เดียวกะ
ครับโยม อ่าผู้เดียวจะแซ่บแล้วกินคนบ่มีผัวกินกับไผบ่กินผู้เดียวแหละ
อ้าวโอน
มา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 
โอน
กินทำกัน
โดยมากะ
หาชิมัดอะไรมาช้าโพด
มาซาโพดจนเบิดเนาะ
แม่
ป้าโห กินกับแบบนี้แหละทุกคนเลยคนน่ะมาเฮือนไอจิตกับบ่มีหยังหลายตำบักหุ่งเนาะ
ซ้ำนี่แหละบ้านเฮา
อืมเนาะหากแต่ว่าเพิ่นกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นสิกินกับไผว่าซั่น
ของโปรดได้อันนี้เนาะ มายามใดแล้วตำบักหุ่งนี่
อืมอืมอืม
แม่น
โดยพี่น้องเอ้ย บอกกับเราก็เฮ็ดแซ่บเนี่ยนะทุกคนเนาะกินยามใดก็แบบ
อืม
บ่เปิดบ่เบื่อนะกินยามใดก็แซ่บยามนั้นหั้นนะ อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อสุขุสุคนพ่อแม่
อืม
เออ
พี่น้อง
เออ อืม ใช้ลูกไปใช้สับไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนเมื่อใด
อืม
อ้าย เป็นหวัดแน่เป็นไข้แน่
บ่โอ้เป็นวัดบ่สักเรียกว่าให้คิดฮอดผู้บ่าว
ให้คือฮอดผู้ใดผู้บ่าวผู้ใดมี
<laughs> โอ้ยเนาะ
บ่ให้ขึ้นฮอดเขานะ
เห็นว่าจะมาใหายคิดฮอดเขาสิดอก
บ่บ่บ่ของตายแล้วเพิ่นว่า
อืม
คันมันแม่นของเฮาอยากบ่อยากมันก็แม่นคือเก่าเพิ่นว่า
อ
นี่เด้
เด้
ืม
คำมา
ว่าจังซั่น
อืม
มาเอ้ยจิตนี่คำเว้าแล้วกับพญาลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เว้าไปเถอะแล้วให้กำลังใจตัวเองเนาะ
อืม
อืม
พยบั่นทอนตัวเอง
โดย
คนอื่นบั่นทอนก็พอแล้วตัวเองบ่ต้องบั่นทอนตัวเอง
อื
ให้กำลังใจตัวเองตลอด
ม ว่า บ่มีคนให้กำลังใจได้ช่วงนี้เนาะ
แม่นแล้ว
ผู้ให้กำลังใจก็กลับบ้านนะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บอกไป
เออ
สู้ๆว่ะ
เออ
มีแต่สู้ๆอ่ะ
เอากะอีดีได้เอ้ยจิตเอ้ยบ่ได้เว้าไปได้เอาความจริงมาเว้าอันนี้น่ะเพิ่นกลับแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยกลับแล้ว
กลับแล้วบ่ อืม
อืมเป็นได้นอนรับอยู่บ่มื้อน่ะ
กับเมื่อวานนี่ตอนเช้า
โอ้ ถามมารับบ่ <coughs> บ่ได้เลือ
บ่
อืม
เมาพันนั้น
เออ เฮ้ย <laughs> ผู้โตบอกว่าตัวเองเมามื้อน่ะ
บ่ฮู้แล้วว่าเมาไผสิไปคือเก่าเนาะชาวนวล
อืมบ่ปกติ
อืม
บ่ปกติแล้วมื้อนั้นค่ะ
เด้อเนาะ อืม
บ่
เบิ่งตัวเองก็ยังหัวแหละ
เออ บ่เบิ่งอยู่บ่
มาแล้วมามื้อต่อ
สะพานยานบ่ <laughs> อ่า
มื้อมื้อมาเบิ่งคลิปตัวเองว่า หัวขวัญตัวเองว่าย่านแฮงปานนั้นอะดีว่ะ
ยานแฮงอีนี้ได้ถ้าเมาได้
อืมโดยเนาะ
เว้ากลับไปเว้ากลับมาอย่างนั้นมันลืม <laughs> เออ
มันลงเด้ลิ้นมันพันกัน
อืมอืม
บ่ได้กินเนาะว่าเพิ่นว่าโดนๆกินเทื่อหนึ่ง
ปกติได้ตัวนี้เออ
อื
อืมหาบัตรมายิงเนาะ
ม
แม่น
กับอีกอย่างก็โดนๆแบบมีอ่าผู้ใหญ่เพิ่นมาหาแบบซี้เนาะ
มันดงไว้
แม่น
อืมตอนหับเพิ่นเฮ็ดจังได
อืม ปีนี้ยังบ่ทันได้มีเทื่อติบ่
ยังบ่มีไผใดปีนี้ยังบ่มีไผมีแต่อ้ายนี่แหละเรามา
โอ
อืม
ยังมีไผ้มายามจักเทื่อ
บ่ อ้ายเพิ่นมายามครั้งแรกก็ เจอเอื้อยจิตไปบ่เป็นอ้ายเพิ่นก็
ก็พอได้หยอกเราหั้นแหล้ว
<laughs> เออ
อืม บ่มีไผมาเยี่ยมมายามไปจิตอีบ่เนาะ
เนาะบ่มีคนอยากมาอีกบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า สิพามาถึงที่เลยนี่
อืมผลแล้วตำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็แซ่บแล้ว
ผู้ใดสิมา
อ่าบ่อึดเด
ทุกคนเลยเนาะ
้
ผู้ใดสิมาก็แจ้งล่วงหน้าเด้อ
แจ้งล่วง
อยาก
อืม
หน้าบ่
หยังสิจัดไปอย่าให้เสีย
โทษ
อืม
ไม่ธรรมดา
บอกมาโลด
อืม
อืม
กินหยังก็เฮ็ดให้
เฮ็ดเป็นเบิดเนาะ
อืม
อ่า
บอกล่วงหน้า
อืม
แจ้งมาล่วงหน้า
อืมจ้ะโอ้
แม่นบางทีเราบ่อยู่เด้เราไปเวียกไปงานเด้
อืม
อืมอืมแม่นความ ว่าช่วงนี้กับทุกคนมันต้องมีเวียกเนาะ
แม่นต้องได้ไปตลอดเด้อ
คำสิมาก็จ้องแจ้งดวงหน้าว่าซั่นทุกคนเลย
แม่น
ถ้ามาหาเอ้ยจิตนี่บ่ผิดหวัง
บ่เสียใจนะมาหาข้อย
อื
บ่ก็เฮ็ดหยังข้อยก็ใส่ใจเบิดเด้
ม
อืม
อืม
บ่แม่นสิรอๆได้เนาะใส่ใจทุกอย่าง
<laughs>
แม่นแหละคนใจเด้จังมาหาข้อยคนบ่ใจบ่ได้มาเด้
ใจ
มันแบบแบบมาแบบย่านๆกลัวๆแน่นี่บ่มาเนาะ
แม่น จนหันมาแบบเห็นว่าข้อยเว้านำแบบโอ้ยแล้วสิคุบเอาข้อยแล้วว่าย้านบ่แม่นได้
อย่าว่าเห็นในคลิปบ่
เห็นในคลิปว่าโอ้ยย้านแล้วเด้ว่ะชาวจิตนี่ว่ะ
เออ
อืม
โพดโพโพดว่ะ
คำคำมาแล้วข่อยย่านอันทางชาวจิตคุบเอาข่อยได้ว่าซะติ
แม่นข้อยบ่คุบดอกข้อยห้ามใจตัวเองได้อยู่
อ้ายเรามาเห็นเจ้าครั้งเดียวแล้วก็เว้าอยู่ได้ว่าอำข่อยแล้วว่าโอ้ยอันชาวจิตนี่
อืม
บ่ถือสาเราก็ได้เราเว้าเองเราได้
อืม
การเว้าการว่าเรานี่เราเป็นคนตรงเราอะ
อืม
อ่า แล้วก็มีเหตุผลของเราเราว่าเว้ามันก็ไปสไตล์ของเราเราอะ เราก็บ่ได้ว่าอะไร
อืม เพราะว่าอันคือเฮามานี่แหละเนาะเอื้อยเพิ่นก็เป็นคนแบบนี้นะทุกคนเนี่ยก็เว้า
อืม
แต่บ่มีอ่า เอฟ ซี เพิ่นมาหาเอื้อยเพิ่นก็ยังเว้ากับเฮาแบบบ่ดินบ่หัวเนาะ
แม่น
เว้าเกี่ยวกับความฮักตัวเองแน่หั้นนะพี่น้องเอ้ย
ไปทางใดบ้านแชทหาเพิ่นหลังจากมื้อตอนเช้ามาหาเจ้านี่เนาะ
โอ้
อืมข่อยก็เลยว่าไปทางใด เอาไปทางใดก็แจ้งน้องล่วงหน้าเด้อแต่เช้าว่ะจึงบ่
อืม
สิบ่ได้ไปข้างนอกไปไกลหั้นนะ
โอ้
เพราะว่าข่อยก็หลายเทื่อแล้วตั้งแต่เรามานี่ข่อยมา มาไกล <laughs> คือมื้อนั้นได้ผ่านไปกับสามโมง <laughs> อ้ายเราไปเสียมันอยู่ไสน้องว่ะอ้าวน้องมาเวียกแล้วว่ะอยู่ไสอัน อยู่ดงมะแง้วว่ะอ้าวอยู่ท่าดงมะแง้วแล้วอ้ายสิเรียนรถไปว่ะอ้าวสิมาให้หยังเอาไปเวียกน้ำน้องนี่
อืม อืม อื
<laughs> ได้เบามาให้เรามาเมื่อนะมันไกลเติบได้เนาะดงมะแง้วก็เลยทางก็บ่ดีหั้นนะเมื่อนั้นก็เลยอยากไปนำได้เมื่อนั้นน่ะ
ม อืมอืม อืม
ข่อยได้หามาบ่มานักไปยาว่ะ
แล้วผักกูใช้จ้ะ
โดย
แล้วมาผัก
เราพักอยู่ซีโน
โอ้
อืม
พักซิโน่หาก่อนเราสิกลับบ้านนะลงไปพักอยู่สวรรค์นะแล้วกลับมาเลยเลย
โอ
อืม
แบบมัน้ก็ใกล้ด้านแน่เนาะ
แม่น
แม่นแม่น
บ่เราก็ไปหาอันหมู่แล้วแน่อันพวกแบบ
อืม
นี่นะทำช่องคือกันนี่แหละ
โอ
อื้
เขาไปเฮ็ดเวียกอยู่แถวเหนือผู้เสโปะเสปูนมาอยู่ไสแหละ
ม บ่
โอ้มานำกันเนาะ
อยู่นี่นะอัศพรนะ
บ่โอ
โอ้
อืมไปแถ้วอัศพรแล้วว่ะเขาขี่รถไป
อืมอืมอืม
เขาก็ย้ายแล้วว่านะไปเห็นเขาคุยน้ำเขาอยู่
บ่
อืม
อืม โดยแล้วเป็นนี่ได้ใช้เออจิตมื้อน่ะ ฮะขอถามอีกก่อนขอถามอีกก่อน
เป็นไดก็คือเก่าหั้นแหละเฮา
แล้วอันมือมือนั่นกับมือนี่น่ะ ตามเฮาเบิ่งนี่เปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วตอนนี้นะ
มันก็บ่คือเก่าเนาะตอนเมากับตอนบ่เมา
อื ม
เออกินนั่นพากันกินนั่นน้ำโออิชิซื้อกับเมาตอนนี้
เมาโออิชิเด้
เอ้าบ่เคยกินเนาะไอ้เด้อได้จ้ะ <laughs> เออ
ป้า อืมเนาะ บ่บ่คือว่าง่ายๆเนาะสมมุติว่าเด้อสมมุติว่าทางอาเออจิตนี่เนาะ แบบเมาบ่เมากับคำว่านิสัยแบบ นี่นะหลาย เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่านิสัยเออจิตนี่โอเคว่าซั่นถ้าคนใดได้เป็นคู่เป็นครองน่ะบ่ต้องบ่ต้องย้านว่าสิผิดหวังว่าซั่น
ข้อยบ่ผิดไผเมาบ่เมาบ่ผิดไผมีแต่คันอยู่นำข้อยแล้วมีแต่หัวอย่างเดียว
แม่นั่นแหละ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าถ้าคนใดใช้ไล่เออจิตไปเป็นลูกเป็นเมียสินะบ่ผิดหวัง เพราะว่า
มันบ่มีผู้เอาแล้ว
<laughs> เย้ยภาพปฏิเสธแล้วบางแน่ สมมุติว่ามีผู้เอาเด้สะซำเจ้านี่มันก็มีอยู่ในผู้มักเออจิต
บ่บ่บ่มีเนาะตามที่คิดคิดไว้แล้วบ่มี
แม่นใช่บ่
แม่น
อายุส่ำกันน่ะใดอายุก็พอๆกันน่ะสิได้จังว่าบ่มี
โอ้ยไผสิไปเอาเด้ดอก
อืมผู้ใดปานนั้นว่าว่าอยากอันมีคนมาอยู่ในใจ
ก็อยากมีก็บ่มีไผมานั่งเด้
เอ
อืม
เปิดประตูไว้อยู่ก็บ่มีไผมานั่งจักเทื่อเมื่อยเปิดแล้วก็ปิดเมื่อยปิดแล้วก็เปิดอยู่หั่นแหละเนาะ
อ บ่
อืม
หรือว่าปิดหรือว่ามีแล้วบ่
ปิดเปิดปิดเปิดอยู่แล้ว
เออ
อ้าวมี เอฟ ซี เพิ่นว่าว่าถึงจะเอื้อจิตเป็นแบบนี้เนาะถึงจะเป็นแบบนี้แต่ก็น่ารักนะว่าถ้าคนใดเอาไปเป็นลูกเป็นเมียนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนว่ะ
โอ้ยข้อยนี่แหละสิผิดหวังมันบ่มีผู้เอา
อืม
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็แบบเบิ่งบ่คือเก่าเลยนะแบบมื้อนั้นสะพานยาวมื้อนี้สะพานเริ่มเข่งไปแล้วเด้จะว่าบ่เนาะสะนวน
โอ้มันปกติมื้อนี้ภาวะปกติเด้มื้อนี้
อืม
โอ
ปกติมันนี่เข่งเรียบร้อยแล้วมันยานกับเจเบอร์ยังเข่งเรียบร้อยแล้วนะ
้
มื้อมื้อนั้นหันเมาโออิชิเด้มันย้านเด้ตกคุ้ม
อ่า อืม
อืม
หลายแล้วเลยย้านมื้อนั้นค่ะ
อืม
โอ้ไปไปจนตกคุม
สะพานมันยาน
โอ้เว้ามัน
อืม
ยกตลอดเนาะมันก็ตกคุ้มแหน่จักหน่อยแหละ
อืมอืมอืมมื้อนั้นบ่ฮู้ตัวเลยบ่
ก็บ่ถึงขั้นว่าบ่รู้ก็รู้อยู่แต่ว่า
พอมีสติหน่อยหนึง
แม่นแต่ว่าเราก็บ่ได้ว่าไงเราบ่เฮ็ดผิดไผแหละพอ
โอ
มันเป็นแบบ
้
นิสัยของข้อยแบบนั้นนะ
อืมอืมอืม
อืม
นิสัยของเราเป็นแบบนั้น
แม่นคันมื้อใดปลดปล่อยก็ปล่อยมันเลย
อืมถือว่าปลดปล่อยเบิดแล้วมื้อนั้นเนาะ
เสียสละ
มื้อนั้นถือว่าเต็มที่นะปล่อย
อืม
อ่าต่อมาเราก็มานับหนึ่งใหม่อีกตื่น
เอ้อ
อืม
ว่า
มา
เริ่มต้นใหม่
โดย
คือเก่าเราก็
อีก อืม
อืม
ตื่นมาข้อยยังไปเกี่ยวข้าวได้ค่ะแต่เช้าๆได้
บ่
อืม
ป้าลุกได้เสย
ลุกได้มื้อต่อมาไข่แตก
อืมเป็นจั่งใดซะ
ข้อยไปตากแดดเด้
เออ
เรากินเย็นถือน่ะเนาะถึงร้อนมันแดดนะมื้อต่อมาเมื่อวานนี่ไข้
โอ
อื
้
ม
เพราะว่าเราบัดกินเย็นเนาะ
แม่น
บัดตื่นมาไปตากแดดทุกคนเลยไปเดี๋ยวมื้อนี้คือบ่ได้ไปสะเกียวแล้วแล้ว
ข้าวบ่มีมื้อนี้เขาเกี่ยวแล้วเบิดแล้วยังแต่ขาเขางัน
อืมอยากได้บ่แล้วแถวนี้เนาะ
อืม
แล้วเบิดแล้วข้าวนะฮะยังแต่ข้าวงันเขา
อืม
อืม
ว่ามานำทางก็คืออยากได้บ่แหละเนาะบ่อยากมีอืม
แม่นแม่น บ่อยากมีเด้อ
ข้าวงันเราไปคือเก่า
เรียกไว้แต่หัวปีเลยซุมื้อนี้
อืม
เขาลงนาแต่หัวปีปีนี้
อืม
เพราะว่าข้าวกลางหยังเขาก็เกี่ยวเลยเนาะเกี่ยวเบิดเลยไปเกี่ยวข้าวปีนี้ได้เก็บเงินไว้เท่าไหร่แล้วจัก
แม่น บ่ได้เว้าพื้นเก็บหมดแต่ทางมาเพิ่น
เอา
อืมจ่ายกับจ่าย
เอ้าเจ้าก็มาเจ้าก็ลูกไปโรงร่ำโรงเรียนคุมื้อ
อืม
ซื้อของกินคุมื้อ
อืม
เจ้าบ่ได้มีว่ารายได้มาแต่ทางใดเนาะมีแต่ว่า
แม่นเด้
อืม
หากินมื้อสืบมื้อ
อืม
ถามว่ามีเก็บบ่มันเหี่ยมาแต่นำทางเบิดแล้วเบิดแต่นำทางมาฮอดตลาดเบิด
อืม
อืม
หมูก็โลละแสนพู้น
ทำ
ซื้อนี้ซื้อฮะ
อืมแม่น
แม่น
อืมก็
บัดนี้บัตรค่าแรงมื้อหนึ่งเท่าไหร่
แสนห้า
แสนห้า
แม่น
ซื้อซี้นหมูไปแล้วก็เบิดแล้วเนาะ
เอาชิ้นหมูไปแล้วก็เบิดแหละผักหญ้านี่ลูกไปโรงเรียนก็สองคนก็บางมื้อก็สี่สิบบางมื้อก็ห้าสิบ
อืม
เบิดแหละ
โอ
มันเหลือหยัง้
เอาแล้วบัดนี้ <coughs> มื้อนั้นก่อนผู้ใหญ่เพิ่นสิกลับเพิ่นให้เงินสามพันบาทเป็นได้ความรู้สึกตอนนะ
โอ้ก็ดีใจแหล้วว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้เนาะ
อืม ว่าโอ
ก็บ่คิด้บ่ฝันว่าสิได้ใด
ว่า
อืม
ก็บ่ได้คิดถึงจุดนั้นใดคิดว่า
อ้ายเราก็กลับไปกลับมา เราไปเปิดเอาเงินในรถแล้วบ่สาไล
จังว่าเห็นเราย่างเข้าไปแล้วเรามาเนาะ
ข่อยก็บ่ฮู้ ข่อยปิดคลิปเลยบ่จ้อยว่ามาให้เจ้าชุมนี้ <laughs> ได้
เออ
มันได้สอดชุมเจ้าเด้
เฮาก็บ่ได้ฮู้เลย
บ่
บ่ได้ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นสิเอาเงินให้เจ้าเนาะมื้อ
อ่า
ข้อยก็บ่ได้รู้คือกันข้อยก็มีแต่ว่า
น่ะ อืม
แล้วบ่พูดว่าเราสิเมือเนาะเราก็ส่งเลาเป็นธรรมดาพู้นน่ะ
เราเว้าจัง
อืม
การส่งแขก
ซี่เว้าน้ำข่อยนะ ให้ด้วยน้ำใจ
อื
อ่า
มเพราะ
เห็นเจ้าอันน่ะดีงามหั่นแหละ
แบบว่าต้อนรับ
ต้อนรับเราเราว่าอ่าอย่างดีกินนั่นว่าอีหยังก็
อย่างดีเนาะ เลือดแปลง
ลาบมันนั่นก็จนว่าอิ่มลาบเป็ดน่ะ
รับเป็ดเลือดแปลงเด้
แม่น
แล้วว่าว่าก็แต่ว่าไปกินอ่าเลือดแปลงมาแต่ละหม่องบ่บ่คือแบบนี้แล้วว่ะ
อืม ก็เว้าง่ายๆก็คือแบบว่าเออทั้งที่เจ้าก็บ่มีหั้นนะติดหนี้ติดสินมาต้อนรับเราหั้นนะ
อืม
ว่าเพิ่น
อืม
น้ำใจที่ว่างดงามหั้นนะ
แม่นเฮาก็เพิ่นว่าน้ำใจเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นก็
อืม
น้ำใจ
มานำเทื่อนำที่ว่าเพิ่นว่าเนาะเพื่อ
อืม
แม่น
สิได้อันนี้ก็แม่นว่าได้นำทางผู้ใหญ่ใจดีจะมาแต่ภาคส่วนใดก็แล้วแต่ว่าเพิ่นว่านะเฮาก็
อ่า
โดย
คิดเห็นหมดซุผู้ซุคนใด
เพราะว่า
แม่น
บ่ได้
เพิ่นก็โดนๆมา
แหละ
ลืม
เยี่ยมที่เนาะ
อ่า
แม่น
การเฮ็ดความดีนี่มันบ่ยากดอกไอ้จิตเอ้ย
อืม
แม่น
เออถึงแม้เฮาสิบ่ฮู้จักกับไผเนาะความดีของเฮาน่ะอ่าบางคนเขาก็เห็น
อืมอืม
บางคนก็คิดบ่ออกเนาะมันก็หลายมุมหลายแบบคือเว้าน่ะ
ข้อยนั้น ข้อยนั้น เสมอต้นเสมอปลายผู้ใด
อืม
อืม
มาก็แล้วแต่ระยะที่ข้อยมาอยู่สองสามปีนี่
โดย
รับต้อนเสมอไผก็แล้วแต่ว่าเพิ่นว่า
อืมอืม
เท่า
อืม
อืม
เทียมกันหมด
ก็ดีเด้อเจ้าเฮ็ดนะบ่แม่นว่าเออเฮาสิได้นำไผแล้วเฮาก็สิ
อืม
แม่น
ต้อนรับแต่ผู้นั้นมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะสาวใด
โดยแม่น
ผู้ใดมาก็ต้อนรับเบิดนะ
อืมอืม
แม่น
คันว่ากาแต่ว่าเราบ่อยู่เนาะก็บ่ให้นั่นว่ากันเนาะประสบว่า
แม่น
อืมอืม
เราบ่อยู่นั่นนั่นนี่หั้นนะ
แม่นแม่น
โดย
นี่ข้อยก็ว่าเจ้าบ่อยู่เด้
นั่นแหละพอดีแบบว่า
เราไปพ้อเจ้านำทางฮะ
แม่นไปรับลูก
<coughs> ทางอ้ายเพิ่นก็
สาวใดว่าคือสิบ่อยู่ดอก
เพิ่นก็เว้าที่เนาะสนวนเนาะ
เราไปเกี่ยวข้าว
เพิ่นว่าข้อยไปดินแต่ละหม่องละบ่อนเพิ่นน่ะเนาะก็ต้อนรับอยู่หั้นแต่บ่ได้ถึงขั้นแบบว่า
อืม
หากับข้าวกับน้ำแบบหลายแบบนี้หั้นนะเพิ่นว่า
ข้อยก็บอกอยู่เด้ว่ากันเองเด้อจั่งใดก็อย่าผิดพลาดจั่งใดก็กันเองส่ำ
อืม
อืม
เรือนตัวเองหั้นนะแต่ว่าบ่ให้แบบว่าบ่แบบคันว่าถือหลายข้อยก็
โดย เฮาก็เก่งเนาะ
ข้อยก็เก่งว่าเพิ่นน่ะขนาดข้อยแบบว่ากันเองหั้น
โอ้
อืม
แม่นบ่ยากซะละมาหาข้อยน่ะ
อืมเฮาก็ วางตัวสบายเนาะ
แม่น
โอ้
บางทีเราเฮ็ดไปก็ย้านบ่ถูกใจหมู่เด้ว่าเพิ่นน่ะแม่นแล้วว่ามัน
อืมอืมอืม
อืม
ละจิตใจของคนบ่คือกันเนาะ
อืมอืม
แม่น
ข้อยก็จนบอกอ้ายเลาว่ากันเองเด้ออ้ายเด้อแนวใดก็
อืมอืมการเองกับการเองเอาจนว่า
กันเองแท้บ่
เออกันเองแท้กันเองแท้เอาจนว่า
เอากันเองแท้
<laughs> อ้ายเพิ่นกลับเมื่อจนค่ำจนมืดทุกคนเลย
เรามีแต่หัวแหละ
เลาก็มีแต่หัวแหล้วเลา
โดย
อืม
ก็ได้
อืมเพราะเพราะว่าอ้ายเพิ่นเป็นคนแบบว่าเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ
เลาก็เว้าอยู่ใดมื้อนั้นหั้น
เว้าอยู่เว้ากันว่า <coughs> อ้ายสิไปเที่ยวทางไหนว่าหาไปเที่ยวแล้วบอกน้องแต่เช้า
อืมเว้าอยู่แต่ อืม
ก็สิได้พาไปว่า บัดนี้เราว่าจักจะว่าว่าสิกลับไทยบ่เนาะเออกลับไทยก็สิกลับน้ำสิไปเที่ยวน้ำมา
อืม
เอาเว้าอีดีติเรา <laughs> <laughs> เออก็ไปฮอดแต่มุกดาหารนี่แหละว่ะไปไกลดีกว่าไปบ่ได้ได้น้องก็เลยว่า
อืม อืม โดย
บ่มีบัตรเนาะเฮาก็ได้
แม่นแม่น
อืมต้องเฮ็ดบัตรขาวไป
คือทางเอื้อจิตได้สามีอยู่บ่บัตรเบอร์
มีอยู่
บัตรสปอร์ตได้บัตรหยังซะ
เขามีแต่บัตรข้ามไปหมกนี่
อ๋อบัตรใกล้ๆนี้เออไปไกลบ่ได้แม่นบ่
อืม
บ่ได้
อ๋ออ้าวเขาสมมุติว่ามีแบบว่า F จอก เอฟ ซี อยากให้เจ้าไปเล่นไปเที่ยวแบบนี้ก็สามารถแบบว่าไปแต่แถวมุกเนาะ
แม่นแต่มื้อหน้าบัตรข้อยยังบ่แล้วข้อยเฮ็ดแล้วข้อยยังบ่ทันได้แล้ว
เออ อืม
แต่หมกบ่ยากดอกหมกนะเฮาสิเฮ็ดบัตรขาวไปก็ได้อืม
แถวมุกนะ บัตรขาวไปก็ได้เนาะลามมือนี่
เจ็ดมื้อแล้วมันกลมได้บัตรน่ะ
บัตรเจ้าเฮ็ดนะ
บัตรขาวน่ะไปได้เจ็ดมื้อ
อืม
เจ็ดมื้อใช่บ่
เจ็ดมื้อ
เอาคือว่าสามมื้อแม่นบ่
ถ้าว่าเฮ็ดดุนนั่นน่ะพันห้านะเฮาเฮาเสียเงินพันห้านะได้อยู่อันหนึ่งเดือนบ่เขาว่าคือสองเดือนน่ะข้อยก็ลืมนะ
เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว บ่พันเจ็ดได้เดือนหนึ่ง
พันเจ็ดแล้วบ่เดี๋ยวนี้โอ
อืมบัตรขาวนะ
้บัตร
ไปได้
อืม
แบบเฮาไปได้ทั่วทีปหั้นนะ
โอ้บัตรสปอร์ตแบบ
อ่า
บ่แม่นบัตรสปอร์ตมันมีอีก
นักท่องเที่ยว
บัตรอิหยังก็
มีบัตร
มัน
ไอ้
แบบใดอีก
มีอีกแบบหนึ่งมันมีสามแบบบัตรน่ะมันมีบัตรนี่ไปได้เจ็ดมื้อนี่เนาะเ
จิตเขาเว้านะ
อ่าๆๆ
จ็ดมื้อหรือสิบมื้อข้อยก็บ่ทันได้เบิ่งนะ
อ่าๆ
บ่เจ็ดก็สิบนี่แหละ
อ่าประมาณนี้แหละ
อืม
แล้ว
อ่า
แล้วมีอีกตัวหนึ่งมันไปได้เดือนหนึ่งแล้วก็มันคันมันเป็นบัตรอีกตัวหนึ่งมันไปได้สองเดือน
อืมอืม
คือเขาว่าเดือนหนึ่งหรือสอืงเดือนนี่แหละเขา
อ ม
สองเดือน
เว้าในหันนะแม่น
บ่
อืม
ถ้าเจ้าอยากไปฮอดกรุงเทพไปทั่วทีปน่ะได้เขาว่า
มันมัน
แม่นมันมีบัตร
เจ้าต้องเสียเงินพันกว่าบาทเขาว่า
แม่น
อ
จังซี่แหละ
พันปลายเด้
ืมบ่
เขาแนะนำข้อยอยู่
แม่น
โอ้
ข้อยว่าบ่ข้อยไปฮอดแถวหมกนี้ข้อยว่าข้อยก็กลับมา
สิไปไกลฮอดสิเนาะเงินจ้างค่ารถข้ามไปนี่ยังพอแรงเลย
โอ้ยถ้าไปบ่มีเวียกมีงานเขาก็บ่ไปแล้วอ่ะอืม
บ่มีเวียกไปบ่ได้ดอก
ถ้าว่าไปแบบฉุกเฉินบ่เนาะเวียกงานแบบจำเป็นน่ะก็จำเป็นน่ะนะ
อืม บ่แบบ คือสมมุติว่ามี เอฟ ซี แบบนี้นะไอ้จิตมี
อืม
เอฟ ซีว่าเอออันว่างๆชวนไอ้จิตมาเที่ยวมาหยังในเด้อแบบนี้นะ
ว่า จัดไปอย่าให้เสีย
เออไปได้เนาะ
มีผู้ไปได้มีผู้ชวนมาจัดไปอย่าให้เสียใจเพิ่น
ว้า
อืม
อืม
ว
มีเงินก็
ไปปีนท้องแถวนั้นอีก <laughs>
ไปอันไปอันกันเองอยู่พูดอีกแม่น
<laughs>
ไปกันเองอยู่พุ่น
บ่
เออ
อีก
กันเองว่าซั่นทุกคนเลยแบบมาหาไอ้จิตนี่บ่ต้องแบบเกรงมุกเกรงใจเราบอกแบบกันเองเราอ่ะ
อืมนั่น กันเองโลด
อืม
อืมเพราะว่าเราจะวางโตวถูกเนาะ
คันแบบว่าการที่ไปเฮากันเองน่ะมันสบายกว่าที่เฮาเฮ็ดหยังก็มันสบายแบบว่า
อืมอืมอืม
บ่อึดอัดเกรงใจเนาะ
แม่นบ่อึดอัดนะ
อืมอืมอืม
อืม
คือแบบคือชุมเจ้ามาหาข้อยข้อยก็บอกกันเองโลดแนวใดก็ส่ำเรือนตัวเองโลด
อืมอืม อืม
บ่ให้แบบว่าอึดอัดคันมันแบบชุนมาเจ้าของเรือนเพิ่นอันนี้มันก็บ่เป็นแหล้วเนาะ
อืมแม่นหั้นแหละ
อืมหน้าบูดหน้าบึ้งใส่กันอยู่เนาะ
อืมแม่นบ่น่าบูดกับหมู่ก็ไปเฮ็ดบ่ปากบ่เว้าแบบว่าบ่เว้านำมันก็คนที่เขามาหาเราเขาก็ลำบากใจใด
อืมอืมอืม มันก็แบบอึดอัดคือ
อืม
มันอึดอัด
กันแน่เนาะ
อึดอัดหั้นแหละ
คือเราไปหาหมู่
เออ
แหละ
คือกันแหละหมู่เฮ็ดเฉยอยู่บางทีไปหาหมู่เฮ้ยเจียวเฮ็ดหยัง
อ่าอ่าอ่า
หมู่บ่ปากอะยากแหล้วเนาะอ่า
เอาอยู่บ่เฮ็ดอยู่ปอกๆอยู่ผู้หมู่บ่ได้มานั่งนำเจ้าหมู่บ่ได้อันนั้นมาจ้ะ
อืม
มันสิเป็นบ่มันบ่เป็นนะข้อยว่า
แม่นแม่น
อืมละอายตัวเองแหน่ว่าผู้เราถามก็รู้สึกแล้ว
ใจอยาก แม่น แม่น
อืมแม่นแม่น
ข้อยน่ะไปทางใดก็กันเองโลดใด
อืมอืมอืมแล้วมื้อนี้ได้บ่ได้มีไผมาเล่นนำมื้อนี้
อืม
บ่มีแล้วมื้อนี้
เหงามื้อนี้
เหงาบ่ได้ไปไสปกติข้อยก็บ่ได้อยู่ข้อยบ่ไข้
อืม โอ้
อื
ถือ
ไข้สองมื้อเด้
ถือว่ายังเหงาอยู่เนาะ
แม่นเจ็บหัวกินยาเด้
<laughs> เพิ่น
ถ้าไปคนกันเองเนี่ยบ่เหงา
เพิ่นเหงานะ เออ
เออไปคนกันเองเด้แนวใดก็
<laughs>
มื้อนี้
ยากันเอง
มื้อนี้นั่นทั้งสาวไร่กับสาวนวลมาดิดนำแต่บ่ได้มีคนกันเองนะทุกคนเลย <laughs>
เออ อืม <laughs> คนละคนบ่
เออคนละคนเลยมื้อนี้นะ
เออ
<laughs> แบบสะพงสะพานก็แบบบ่คือเก่าเลยนะ แบบจักสิว่าจังไดทุกคนเลย
บ่ได้มื้อนั้นจักก็บ่แม่นข้อยก็บ่จัก
<laughs> มื้อนั้นน่ะแบบ อันนั้นน่ะว่าง่ายๆตัวตนตัวตนตัวจริงจะบ่ตัวนั้นน่ะหรือว่าจั่งใด
จักจริงจักปลอมบ่รู้
<laughs> ข่อยไปตัดคลิปเนาะข่อยเห็นจะเว้ากลับไปก็มาโอ๊ยเราคิดใจว่าอย่าแหละเอาแบบธรรมชาตินี่แหละวะบ่ตัดดอก
อ๋อบ่มันก็
ไอ้จีสิเว้ากลับไปกลับมาก็อย่า
ก็ธรรมชาติดีเนาะอ่า
<laughs> เออ
จักสิว่าจังไดเพิ่นเว้ามื้อนั้นน่ะข้อยก็จริงใจอยู่อีหยังหั้นนะ
เกี่ยวเข่าคือเก่า
<laughs> มึงก็ไปเกี่ยวข้าวคือเก่าก็ไป
เออ บ่
จิหน่อยกลับมา
อีหลีเดะ
เออก็ไป
ไปเกี่ยวเข่าคือเก่า
<laughs> อ๋อแต่เอฟ
ข่อยหัว
ซี เพิ่นเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็เพลินไปนำได้
ได้จิได้ ข่อยหัวจะเว้าเลยข่อยหัวโอ้ยสิตัดคลิปลงได้อยู่พุ่นเนาะ
อืม อ่า
ข้อยมาเบิ่งคลิปตัวเองบัดมาแล้วข้อยตื่นเช้ามาแล้วข้อยไปเกี่ยวข้าวตอนเที่ยงก็มาเปิดเบิ่งคลิปข้อยยังหัวผู้เดียวข้อย
มานี่ อืม
บ่
โอ้ปานนั้นเพิ่นบ่ <laughs> หัวขวัญตัวเอง
เออ <laughs> อืม แล้วก็บ่เป็นหยังนะเออจิตเออก็แบบ
อืม มันก็ม่วนสนุกไปแบบนึงเนาะ
มันก็เป็นแต่ น่าฮักอีกแบบหนึ่งได้
เออ
อ่ะ <laughs> เป็นแต่น่าฮักอีกแบบหนึ่งได้
เออ
โอ้ยว่าหัว
เออเอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เพลินเพิ่นว่าเบิ่งแล้วก็เพลินไปนำ
หัวไปนำมันแหล้วเนาะเออหัวไป
อ่า แล้วก็หัวไปนำแล้วก็พังคำเว้าคำจาของเออจิตน่ะแบบ เออ แบบกันเองกันเองแล้วก็บ่ถือเนื้อถือตัวอีหยังประมาณนี้หั้นนะ
บ่ข้อยบ่ถือ
อืม
แล้วก็อีกอย่างอ้ายเพิ่นก็อ่านั่งนำก็มีรอยยิ้มรอยหยังแบบเออ เอฟ ซี มาหาเจ้านี่คือมีความสุขแบบรอยยิ้มรอยหยังแบบนี้หั้นนะคือสิแบบผู้ลางคนน่ะ
อืม
มาถ้าเจอเจ้าภาพเฮือนเนาะหรือว่าเจ้าของเฮือนนี่
แม่น
เว้านำแบบเคร่งเครียดเนาะอ่า ผู้เพิ่นมาเยี่ยมมาหาก็แบบสิหงุดหงิดไปนำสิหั้นนะ
อ๋อ
อ่า
ข้อยน่ะบ่เคยเดะแต่ว่าไผมาก็แล้วแต่
อืมๆ
ผู้ใดมาเขาบ่ได้หัวเมือน่ะบ่ได้แล้วคันมาหาข้อย
<laughs> ต้องได้หัวบ่
แม่น
ต้องได้ยิ้มเนาะ
แต่กี้เขาบ่เตียงเขาบ่มีมาแล้วก็หยอกเป็นหยอกเดะ
อืม
เออ
แต่ว่าเราบ่ได้ซีเรียสผู้บางคนเขาบ่เข้าใจคิดว่าเราน่ะมักผู้บ่าวส่ำน้อยที่
อา โดย
อืม
จริงมันบ่แม่นแบบหยอก
แบบเว้าหยอกเว้าหัวกัน
แม่นเว้าลิ้นเว้าหัวผ่อนคลายพู้นน่ะอย่าไปซีเรียสกับคำเว้า
อา อาๆๆ เออบางทีก็สมมุติว่าตะกี้เว้าเตียงเข้ามาก็เล่าแซวเจ้าใส่กับไอ้เมฆกันเด
แม่น
อื้
ข้อยก็ไปนำลาว
ม
เออ
ได้ ข้อยก็
ดิ่นน้ำเล่าแน่
<laughs>
ลิ้นนำลาวหั้น
เนาะเออ
เออ
แหละก็ไปนำลาวคือกันแหละเนาะ
เออ
อาแม่น
มาไปได้ผลถิ่นได้เบิดนะ
เออเจ้ามาบัดใดข้อยก็ไปนำเจ้านะ
อืม
อืมที่จริงมันก็แบบเราก็บ่ได้คิดจริงใจจริงจังดอกเนาะแบบเพิ่นเว้าหยอกเราก็หยอกกลับแบบนี้นะเนาะ
แม่น สิไปคิดพิชังเขากับเรามันละโตนโตนกันตั้งเท่าใดเนาะ
อืม
เป็นไปบ่ได้
มันเป็นไป
อืม
ดอกเนาะ
บ่ได้ดอกแม้แต่สิคิดยัง
อืม
แม่นๆเออ
ผิดเลย แต่ว่าคันว่าเว้าว่าหมู่หยอก
แต่คิดก็ยังผิดแล้วแม่นบ่
แม่นก็เว้าพื้นว่าเว้าหยอกเว้าหัวซื่อแบบว่าเราหยอกมาเราก็หยอกไปเพราะแบบว่า
อาๆ
อืม
จนได้ว่าโอ๊ยเขาหยอกก็บ่เว้านำเฮ็ดคือเพิ่นงามนี่เพราะว่าอีกเดะ
เออคือว่าคิด
อืมก็แม่นนั่นแหละความคิด
แม่
จริงจังแท้บ่ได้ติ
เออคือว่าจริงจังแท้ว่ะ
อืม
เออแม่น
ข้อยเลยบ่ได้ซีเรียสกับเรื่องจุดแบบนี้ธรรมดาเรื่อยๆคือรถขายโอ่งแล้วนะ
อืม ได้ขายได้ขายมาจักติไปเรื่อยๆ
บ่จักไปเรื่อยๆ
เอออ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่ามาโอบอารมณ์แล้วก็มาคุยอ่าเรื่องไอ้จิตมื้อนั่นเนาะพี่น้องเบิ่งเลย เอฟ ซี เนาะจากมื้อนั้นกับมื้อนี้ <laughs> แบบเปลี่ยนเลยทุกคนเลย
<laughs> อ้าวเนาะ
หากแต่ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะมันก็มี
อืม เป็นคนละมุม
อ่าโดนที่หนึ่ง
นั่นก็เป็นแบบนึงอ่า
บ่มื้อนั้นบ่แม่นข้อยแท้
อืม
คนละคนแท้ติ
ๆ คนละคนมื้อนั้นบ่แม่นข้อยดอก
อืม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 บ่เป็นหยังพี่น้องหากแต่ว่า
อ่า
เอฟ ซี ก็มักฮักแบบซั่นเนาะแบบเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็เพลินแบบเพิ่นมีรอยยิ้มนำหั้นนะแบบเบิ่งแล้วก็บ่โศกบ่เศร้าหั้นนะเออเพิ่นก็ยิ้มก็หัวนำว่าซั่นมักแบบนี้แหละเพิ่นว่า
อืม อืม
เออ
ก็มีอยู่แต่คนคนอยู่ในเขาชวนว่าว่ามาอันนั้นเฮ็ดคอนเทนต์ให้แหน่ว่าเฮ็ดแบบว่าบ่บ่ตัวเองว่ะ
โอ
แบบเขาเห็นข้อย้เว้าแล้วแบบว่ามันเป็นตาหัวดีหั้นเด้
อืมอืมอืม
แบบข้อยไปได้นำหมดสถานการณ์
อืมอืม
ไปเฮ็ดแบบบ่แม่นว่าเราเป็นคนได้หมู่เป็นคนได้เนาะแล้วก็เลยแบบบ่ได้แต่
อืม
อืม
เสียเวลาตัวเอง
อืมอืมอืม
ก็เลยว่าบ่บ่
โอ้มีคนบอกให้เจ้าไปสั่งคอนเทนต์ให้บ่
แม่นแบบว่าเฮ็ดแบบหมู่คู่ในบ้านนะเฮ็ดให้แหน่ว่ะ
โอ
ข้อย้ละบ่บ่ได้ไปดอกคาเวียกข้อยว่า
อืมอืมอืม
อืม
แบบเขาเห็นข้อยแบบว่ามักตลกมักอิหยังน่ะแบบเว้าแบบ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ว่าแนวใดก็บ่ได้อันนั้นยากหั้นนะ
บ่ได้แบบจริงจังจังกับคำเบ้า
แม่นบ่ได้จริงจังกับคำเว้า
เออแบบเฮาก็คิดแบบว่าหมู่ถามคอนเทนต์อีหยังสิติ
อืม
แม่น
อืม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 
ข้อยเลยบ่ได้ไปดอกข้อยว่าคาเวียกยากข้อยว่า
อืมอืมอืมโดยเนาะอาสามีแต่ว่ามื้อนี้ก็มาโอ้มาลมมาดิ่นน้ำคือเก่าเด้อมันเด้อจิตเด้อ
โดยโดยโดย
เนาะ เพราะว่าอันเอ้ยจิตเพิ่นก็ว่าอยู่ผู้เดียวเหงาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เหงาอีดีแล้วมื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
บ่ได้ไป
สีครึมๆเนาะมันนี่ก็เนาะ
อืม
แม่น
แม่น
คล้ายฝนสิตก
โดยจะว่าฝนสิตกเลยเขาบ่จ้างเกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้ไปว่าจัก
บ่มีข้าวเกี่ยวแหละมันยังทันได้ชุกข้าวงันน่ะ
เออ เออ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 
อืมอืม
โดยป้าสาวเอ้ยจิตมีแต่ว่าเฮาสิได้กลับปะซะเนาะ
โดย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 
มื้อนี้ก็ขอบมกขอบใจที่มานั่งมาโอ้มาลมนำ
กลับปะบัดนี้
โดยโดยโดยเอา
อ่าสบายดีเด
สบายดีสบายดี้โดยโดยโดย
อ
โด